ข่าวด่วนครับทุกคน อุ้มอิ้มข่าวกระแสครบ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น subscribe แล้วนะครับ เย้ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามอุ้มอิ้มข่าวกระแสในทุกๆช่องทางนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาสู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ผู้ติดตามแล้วนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อุ้มต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ คลิปอุ้มอิ้มข่าวกระแส ตอนนี้คนที่ดูอุ้มอิ้มข่าวกระแสอยู่ตรงนี้นะครับ อุ้มอิ้มขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วก็จะไม่ลืมพระคุณทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ซึ่งต้องบอกได้ว่าเร็วๆนี้อุ้มอิ้มเพิ่งได้รับ หนึ่งแสน subscribe แต่ภายในไม่กี่เดือน ภายในไม่กี่วันเนี่ยเพิ่มมาอีก หนึ่งหมื่น ถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับ และตอนนี้อุ้มอิ้มส่งเรื่องไปเอาโล่เงินแล้วนะทุกคน แต่ว่ายังไม่มาถึงนะครับ ถ้ามาถึงแล้วหลายคนบอกให้อุ้มอิ้มเนี่ยเอาไปให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเซ็นนะครับ แล้วก็ให้บอสโจเซ็น โอเคเลยครับ เอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่า ถ้าวันที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเดินทาง เอาโล่เงินไปให้น้องอิ๋งเพชรบ้านแพงเซ็นเนี่ย อุ้มอิ้มจะให้คนที่เดินมาทักอุ้มอิ้มเซ็นทุกคนเลยดีไหมฮะ ให้ เอฟ ซี แฟนคลับเจอที่ไหนอุ้มอิ้มก็จะพกไปตลอดเลยให้ทุกคนช่วยกันเซ็น แล้วก็จะได้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนอุ้มอิ้มให้เกียรติทุกคนนะครับที่เข้ามาดูอุ้มอิ้มทุกคนที่เข้ามาดูอุ้มอิ้มหนึ่งวิวเท่ากับหนึ่งกำลังใจหนึ่งวิวเท่ากับช่องที่ประสบความสำเร็จในวันนี้นะครับ รักทุกคนมากๆนะครับ ขอบพระคุณทุกคนมากมายจริงๆนะครับ เดินทางมาเร็วเหลือเกินครับทุกคนภายในไม่กี่เดือนจากที่อุ้มอิ้มเนี่ยสร้างช่องมาด้วยตัวเองนะครับ ต้องบอกว่าอุ้มอิ้มเริ่มจากการอ่านข่าว ไม่ว่าจะเป็นข่าวการเมือง ข่าวดารา ข่าวหมอลำ แต่นะครับตอนนั้นคือมีผู้ติดตามประมาณ สี่หมื่น คน เราก็ดีใจมากๆแล้ว คือเรารู้สึกว่าโห คือคนที่เข้ามาติดตามเรา สี่หมื่น คนเนี้ย เป็นหลากหลายหลากหลายอ่ะวงการมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการเมืองดารา ไม่ว่าจะเป็นวงการหมอลำนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพออุ้มอิ้มข่าวกระแสได้มารู้จักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคน ยอดผู้ติดตามคือพุ่งเป็นกราฟขึ้นอย่างนี้เลยครับ คือตอนที่อุ้มตอนที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยทำช่องใช่ไหมครับ กราฟจะมาประมาณนี้นะฮะ ฟื้ดประมาณนี้นะฮะ แต่พอมาทำช่องแล้วก็มาอ่านข่าวน้องอุ๋งอิ๋งครับ แบบนี้เลย ฟึบ คือมันพุ่งแบบดิ่งตรงชนิดที่ว่าเราเองก็ตกใจเหมือนกันนะครับ เราเองก็ตกใจแล้วรู้สึกว่าโอ้โหพลังแฟนคลับของน้องมหาศาลจริงๆ แล้วก็ทั้งประเทศจริงๆนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆ คือจริงๆไม่ไม่ได้อยาก คือเป็นคนที่ไม่ชอบไลฟ์สด ไม่รู้เป็นอะไร หลายคนบอกว่าอยากให้มิ่มข่าวกระแสเนี่ยมาคุยแบบสดๆ แต่เวลาไลฟ์สดเนี่ยเป็นคนที่ชอบกลั้นน้ำตาไม่อยู่ครับทุกคนเป็นคนที่แบบเวลาร้องไห้คือมันมันร้องออกมาอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นแล้วอย่างน้อยอัดคลิปอุ้มอิ้มยังมีเวลามาตัดต่อใช่ไหมเผื่อเวลาตัวเองร้องไห้แล้วก็มาตัดต่อ ทีเนี้ยพอไลฟ์สดเนี่ยมันทุกอย่างมันสดหมดนะครับอุ้มอิ้มก็ก็เลยรู้สึกว่ามันมัน real เกินไปเรากลัวเราร้องไห้แล้วแบบเดี๋ยวจะเป็นประเด็นต่างๆ ทีนี้นะครับต้องบอกว่าใครอยากดูอุ้มอิ้มสดๆเนาะคืนนี้สามทุ่ม ก็จะมีอ่าจัดรายการที่คนลูกทุ่งนะครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วย ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับเป็นเป็นในช่องคนลูกทุ่งไลฟ์นะครับจัดหนึ่งอ่ะสองชั่วโมงสามทุ่มถึงห้าทุ่มนะครับทุกคนก็จะเป็นเล่าเรื่องราวของหมอลำกันให้คน กรุงเทพมหานครได้ฟังกันทั่วประเทศเลยนะครับตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้โหลดเนาะสามารถโหลดแอปพลิเคชันได้นะ อ่าพิมพ์เข้าไปคนลูกทุ่งนะครับก็สามารถโหลดไว้ฟังได้เลยฟังได้ทั่วประเทศทั่วโลกเลยนะครับนะ โอเคนะครับทุกคนวันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนจากใจอีกหนึ่งครั้งนะครับขอบคุณทุกคนจากใจจริงๆหนึ่งแสนวันนั้นต้องบอกเหตุการณ์แบบนี้ครับวันที่อุ้มอิ่มแสนแตกคือวันที่น้องได้รับรางวัลขวัญใจมหาชน สองรางวัล แล้วหลายคนบอกว่าโอ้โหทำไมจังหวะมันช่างเหมาะเจาะจังเลยทำไมโหเป็นดวงดีดวงชนกันใช่ไหมทุกคน ก็ไม่แน่นะครับก็อาจจะเป็นเหมือนที่ทุกคนพูด อุ้มอิมก็มีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับตัวเองหลายเรื่องกับอุ๋งอิงเหมือนกันนะครับก็เคยเล่าสู่ทุกคนฟังไปแล้วนะครับวันนี้อยากมาขอบคุณอีก หนึ่งหมื่น ผู้ติดตามเนาะซึ่งมันเร็วมากเหลือเกินนะครับมันเร็วมากแล้วก็เรารู้สึกว่า ช่วงที่มารู้จักน้องคือทุกอย่างเตรียมตัวไม่ทันหมด เราเตรียมตัวไม่ทันกับกระแสเราเตรียมตัวไม่ทันกับ อะไรหลายๆอย่างคลิปแรกเลยนะครับที่อุ้มอิ่ม ปกป้องน้องคลิปแรกๆเลยถ้ามีใครได้ดู TikTok อุ้มอิ่มเนาะเป็นคลิปที่คนเนี่ยจงใจเอาคลิปอุ๋งอิงตอนที่กระโปรงยาวแล้วหน้าบึ้งมาลง TikTok ซึ่งตอนนั้นเรารู้สึกแค่ว่าอุ๋งอิงเนี่ย เราสงสารน้องเรารู้จักน้องจากเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านเราไปฟังแล้วจากพี่เซลเนาะที่บอกว่าเปิด เปิดให้เราฟังบนรถเรารู้สึกสงสารน้องเราก็เลยฟาดกับคลิปคลิปนั้นครับอุ้มอิมก็เลยถ่ายซึ่งผู้ติดตามบน TikTok เราแสนคนอยู่แล้วอะเราก็เลยถ่ายคลิปแล้วก็ ต่อว่าไปว่าเด็กเนี่ยร้องไห้แค่นี้คือไม่ใช่ร้องไห้หน้าบึ้งแค่นี้ไม่กี่วินาทีเอามาเป็นประเด็นเอามาต่อว่าด่าแบบยาวมากๆ อุ้มอิมก็เลยบอกว่าจะด่าทำไมคนมันคือคนเราเนี่ยมันสามารถหน้าบูดหน้าบึ้งได้ไม่กี่วินาทีแล้วเขาก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นยิ้มซึ่งอ่ะทุกคนถ้ากระโปรงทุกคนกำลังจะหกล้มอ่ะทุกคนจะสามารถยิ้มได้เหรอ อุ้มอิมก็พูดไปแบบนั้นนะครับตอนนั้น อุ้มพูดอุ้มอิมพูดคำนี้เลยจุดประกายให้คนเนี่ยเข้ามาติดตามอุ้มอิมบนแอปพลิเคชัน TikTok เยอะมากๆคือแค่พูดคำนั้นไปเรารู้สึกว่าเราหวังดีคือณคลิปนั้นอ่ะคนด่าเยอะนะต้องบอกว่าคลิปวิดีโอดังกล่าวเนี่ยคนด่าอุ๋งอิงเยอะมากๆแต่เรารู้สึกว่าเราเป็นอาจจะเป็น คนแรกก็ได้ที่ออกมาอัดคลิปแล้วก็ปกป้องน้องคนก็เลยว้าวในตอนนั้นนะครับ ซึ่งเราปกป้องจากใจจริงๆเพราะว่า เรารู้คือทุกคน มันไม่มีใครหรอกจะมา หกล้มแล้วมายิ้มอ่ะ จริงไหมทุกคนทุกคนใส่กระโปรงลากพื้นแล้วมันเดินยากมากๆมันไม่มีหรอกที่จะมายิ้มแล้วก็ไม่ระวังที่ตัวเองมาหกล้มแล้วก็มือของน้องอ่ะ ถ้าล้มไปลงไปอ่ะทุกคนคิดว่าน้องจะยั้งมือได้หรอใช่ไหมครับทุกคนตอนนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเกิดความสงสารน้องขึ้นมาจากประเด็นนั้นก่อนเลยประเด็นแรกๆถ้าใครได้ติดตามคือจาก TikTok นะครับปรากฏว่าคนดูอิ่มเกือบล้านน่าจะเป็นล้านแล้วตอนนี้ล้านและล้านแล้ว คนดูเป็นล้านแล้วนะครับคลิปนั้นนะครับอิ่มได้เอามาลงอยู่ นะครับ หนึ่งล้านวิว จากคลิปนั้นคลิปเดียวเลย ซึ่งตอนนั้นคืออาจจะยังไม่มีใครปกป้องน้องคือเราเห็นคลิปปุ๊บเราก็พูดไปเลยตามความรู้สึกของเราซึ่ง สไตล์อุ้มอิ่มก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้วคนก็เลยแบบเข้ามากดแฟนคลับอุ้มอิงก็มากดติดตามเรากดเชียร์เชียร์เชียร์เราตามไปแม้กระทั่ง YouTube นะครับก็จะเป็นประมาณอย่างนั้น นะครับก็เรื่องราววันนี้ อุ้มอิ่มก็ ขอบคุณนะฮะขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจทุกคนจริงๆเดี๋ยวพยายามถ้าวันไหนอุ้มอิ่มว่างหรือว่าวันไหนพร้อมจริงๆนะครับมีเรื่องราวดีๆจริงๆอุ้มอิ่มจะออกมาไลฟ์สดทุกคนจะทราบดีนะว่าอุ้มอิ่มไม่ค่อยไลฟ์สดสักเท่าไหร่นะเป็นคนเขินนะเวลาคุยอ่านคอมเมนต์อะไรต่างๆนะครับตัวจริงบอกหลายคนบอกว่าอุ้มอิ่มไม่ตรงปกนะตัวจริงพูดน้อยมาก <laughs> นะครับ ตัวจริงพูดน้อยมากหลายคนบอกแบบนั้นนะครับนะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสอีกเช่นเคยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ฝากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับก็ ขอบคุณทุกคนจริงๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น Subscribe เย้